หลบอยู่ไหน ไม่ แก กระจอกมาก
ออกไป บ่เสียดีดอก
อ๋อฉากนี้ตอนนี้ที่ออปติมัสมันฟื้นคืนชีพ
ภาคใด
น่าจะภาค C หรือเปล่า
มันมึงมีสูงสุดจะภาคเหรอ
หก
จบร้ายสุดท้าย
ไอ้เคยได้เบิ่งแต่ภาคล่าสุด
ผมก็ภาคล่าสุดแบบว่าเทศตัวละครแบบ คือยังภาคแรกเลยอะว่าเป็นตะเบิง แต่กับม่วน
มา
พรามฟาร์มเมอร์ พามฟาร์มเมอร์ พามฟาร์มเมอร์
เอา
มาเริ่มใหม่นะครับทุกคนมา
เนี่ยไปอีก ไอ้รู้แล้วเออ ตาเบอร์ออกละตาแหลก มัดผมแกะทั้งคู่ครับ
เด็กนั่นไม่เจอออโตบอทคงจะปล่อยสัญญาณ
พี่การบอกว่ามัดผมแกะ
เจ้านี่วางใจไม่ได้เลยแม้แต่งานวิ่งแมลงมันง่ายๆแบบนี้
มีอย่างบ่
อืม
มันจะกบดานที่ไหนก็ได้
อยู่ใส่
งั้นก็ต้องบีบให้มนุษย์หาตัวมันให้เรา ถึงเวลาที่มนุษย์จะถูกพวกเราแล้ว
บ่มี
ไม่มีการพรางตัวไม่มีปราณี
อยู่ในห้องกู
อยู่ในห้องน้ำในห้องน้
ที่อาจารย์ข้าจะ
ห้องน้ำใด
ำพี่ไม่กล้าแกล้งแล้วอยากดูนะไม่หลอลอง
ห้องน้ำใด
อีเซปติ
สี่ทุ่มครึ่งนะครับเราลงไลฟ์สี่ทุ่มครึ่งนะครับ
ได้เลิกแล้ว
ลอยหน้าลอยตาเป็น อืมอืมอืม เหมือนเริ่มแต่งใหม่เลย
เจอแล้ว
ฝรั่งเศสโอ้อะไรกันเนี่ยใครโทรมา ฮัลโหลเออไม่ใช่บองบองจู้ ฮะ ใครกันเนี่ย โอ้ไม่เข้าท่า จะโรคจิตทั้งที่หัดทำเสียงกระเสาให้มันดีหน่อยนะ
แต่งหน้าแบบหล่อๆชุดเพชร มาเลยทำได้มาเลยครับ จะแต่งให้ดูเลย แต่งแบบแต่งหน้าแบบ ไม่ได้แต่งนานเหมือนกัน
มันต้องมาจากไหนผมแกะ
ฮะ
ผมแกะคือสองจุกเตะ
แมน
มันสิบ่คืออันนั้นเตะ อ่ะ
อยากเดี๋ยวเอามาเตีย
แม่นบอก
แม่น
โอ้ตะเคน
นี่มันรุกล้ำความเป็นส่วนตัวนะเดี๋ยวปัดเดียวให้เลย ออกไปจะได้ไหม ละครใบ้ชวนขนลุก
ก็อยากลองอะไรใหม่
ดูยังกับอึหมากันล่ะ
ๆอุ๊ย
จ้ะ
อุบา ด้านข้างหนึ่งสองห้า
มันก็มันคือแข
เอาไว้อย่างนี้จงไว้อย่างนี้
หนูหินมาละพิชา
อืม <coughs> อุตส่าห์สั่งฐานทัพมาบ่ได้อยู่เลย
อยากกัดเล็บพะนะ
ไม่ได้กัดแค่เอา วางไว้ตรงนี้เฉย
สี่ทุ่มครึ่งแล้วขอบคุณครับโอเคครับผมแล้วเราไปเซเว่นกันต่อนะครับตอนนี้
ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นอุบัติเหตุครั้งใหญ่หรือการก่อการร้าย หรือยิ่งกว่า
ไม่ใช่แล้วเงาแรกยืนยันว่าเจ้านี่พุ่งมาจากนอกชั้นบรรยากาศ ยิงเข้ามาด้วยความเร็วสามหมื่น
คือตอนนี้บ่ได้เมื่อยหยังได้เมื่อยหัว เมื่อยหัวจนว่าเว้าบ่ออก เบิกแป้งเต็มหัว
ขอบตาไหม ดีนะมันยังแต่งออกอยู่เออดีนะมันยังเห็นออก
ว่าที่เห็นแต่งหน้าไปเซเว่นบ่เห็นจ่อยโอ้โหเริ่มเริ่มไปวิทยาลัยกันหรือยัง กำลังครับ
เกรดน่าจะออกอาทิตย์หน้าครับ
อันนี้เอาออกซะ นี่เติมเยอะกับกากแห้ง ตัวเลือกยังหน้าตา โอสว่า
กรีซ กรีดพะนะ สวัสดีครับผม
น่าจะไม่ได้ไปแล้วเพราะว่าลบหน้าแล้ว
สิ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาใช่ละพี่น้อง บ่ฮอดสี่ทุ่มครึ่งดอก ตอนนี้เมื่อยอีหลี
ไม่หัว
เมื่อยอีหลี ไปบ่เป็นแล้ว จักสิหาคำใดมาเว้าแล้ว
โอเคนะครับทุกคน ก็
เอาไอ้โน่ไอ้เจมส์เอาไอ้โน่ไอ้เจมส์มานำ
อืม
เอาไอ้โน่ไอ้เจมส์มานำ
รอบหน้าห้องจัดหนักๆเลย รอบหน้าห้องจัดไอโนไอเจมหนักๆเลย พวกผมขอเป็นคนแต่งนะว่าผมมาถือนะ เพราะว่าผมถือมาสองไหลแล้ว
เอาเอาไอ้เจมส์กับไอ้โน่มานำ
มือแต่งหน้าบอมือหัวถูกต้อง
อีหลีเมื่อยหัวแฮงเว้าบ่เป็นเลย จักสิไปจั่งใด ขออนุญาตลงไลน์นะครับทุกคนครับขอบคุณของขวัญนะครับขอบคุณของขวัญลูกชิ้นด้วยนะครับที่ส่งให้นะครับผมเดี๋ยวก็สิ
เพราะเพราะว่า
แยกๆกันไปนอนแล้วนะครับวันนี้ก็ได้วันพักผ่อนอีกหนึ่งวันแล้วก็จะมีวันที่สิบสองวันที่สิบสองน่าจะมาไล่ตอนตอนเช้าตอนเช้าประมาณบ่ายบ่ายกว่ากว่าเพราะว่าตอนนี้มาแรงเขาต้องไปแบบ
ครับ ครับผม ไลฟ์ ครับ จัดกิจกรรม
อันวันแม่ครับผมอันอาจจะประมาณ บ่าย เท่าไหร่ดีครับ ช่วงเที่ยงติ
เดี๋ยวค่อยบอกเวลาอีกทีหนึงครับ
แมนครับผม ขอบคุณของขวัญที่ส่งให้นะครับขอบคุณของเล็กของใหญ่ของกลางของบิ๊กเบิ้มแล้วก็
ครับผม ครับ
ดอกกุหลาบอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ขอบ